สวัสดีครับผมเติมไขมัน Channel วันนี้ก็มีเมนูเด็ดๆเมนูกับแกล้มมาฝากกันเช่นเคยนะครับผมเป็นปากเป็ดทอดกรอบนะครับสูตรนี้ผมอยากจะแนะนำเลยนะครับเครื่องถึงหอมกลิ่นพริกข้าวคั่วนี่คือสุดๆเลยครับสายปาร์ตี้ห้ามพลาดเลยนะครับผมเดี๋ยวไปลงมือทำกันเลยครับ นี่ครับส่วนของปากเป็ดผมซื้อมาเป็นแพ็คแบบนี้เลยนะครับแพ็คละ1กิโลวันนี้ผมซื้อมา2แพ็คนะครับเป็นปากล่างติดลิ้นนะครับผมเราจะซื้อตามห้างหรือว่าตามตลาดสดก็มีขายนะครับราคาแพ็คหนึ่งก็อยู่ประมาณสัก220ถึง250ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราจะล้างเมือกคาวออกก่อนนะครับผมขั้นตอนแรกโดยใช้เป็นเกลือหรือว่าจะเป็นพวกแป้งมันน้ำส้มสายชูก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับผม พวกเศษอาหารหรือว่าอะไรที่เราไม่ต้องการอยู่ในหลอดอาหารก็ออกให้หมดเลยนะครับ ราคาอาจจะค่อนข้างสูงประมาณนึงนะครับแต่นานๆทีทานนะครับผมเมนูกับแกล้มถือว่าเด็ดเลยครับตัวนี้ ผมใช้น้ำโซดาช่วยล้างด้วยนะครับ ใครจัดปาร์ตี้อยู่แล้วก็น่าจะมีนะครับผมถ้าไม่มีก็ใช้เป็นเกลือก็ได้ครับล้างสัก2รอบก็ได้ครับผมแช่น้ำไว้ประมาณนึงแล้วก็ขยำเลยนะครับ ล้างน้ำให้สะอาด 2-3 น้ำเลยนะครับหรือว่าให้สังเกตปากเป็ดเราไม่มีเมือกคาวก็ใช้ได้แล้วครับ นี่ครับประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วครับผมเดี๋ยวเราไปดูสูตรหมักกันเลยครับ ปากเป็ดทั้งหมด2กิโลกรัมนะครับผม1กิโลก็ประมาณสัก20ชิ้นประมาณนี้ครับอย่างแรกเป็นกระเทียมประมาณสัก15กลีบครับผม รากผักชี 4-5 ชิ้นก็ได้ครับ หั่นนิดนึงก่อนครับจะได้โขลกง่าย พวกเครื่องสมุนไพรเราสามารถใส่เพิ่มได้นะครับผม จริงๆส่วนอื่นของเป็ดก็สามารถนำมาหมักได้เหมือนกันนะครับผมสูตรนี้สามารถหมักได้เกือบทุกส่วนของเป็ดเลยครับ แล้วก็ตามด้วยเป็นผงปรุงรสประมาณสัก1ช้อนแกงนะครับผมเราจะใช้เป็นผงปรุงรสหมูหรือว่าไก่ก็ได้นะครับ ตามด้วยน้ำตาลทรายประมาณสัก1ช้อนแล้วก็บวก1/3ช้อนนะครับผม ซอสปรุงรสฝาเขียวประมาณสัก3ช้อนครึ่งถึง4ช้อนนะครับถ้าใครชอบเข้มข้นหน่อยก็4ช้อนนะครับผม ตามด้วยซอสหอยนางรมเท่าๆกันเลยนะครับผม4ช้อนนะครับ เพิ่มเกลือไปนิดนึงครับประมาณสัก1/3ช้อนหรือว่า1/4ช้อนนะครับผม แล้วก็เป็นผงนัวตามใจชอบนะครับอันนี้ถ้าใครไม่ทานก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับผมเพิ่มความกลมกล่อมนะครับ ตามด้วยเป็นพริกไทยประมาณสัก2ช้อนแกงนะครับอันนี้ขาดไม่ได้เลยนะครับผมปากเป็ดทอดเสร็จนี่จะหอมน่าทานมากนะครับผมใช้เป็นพริกไทยขาวนะครับนำไปปั่นเองนะครับผมเครื่องหมักเบื้องต้นก็จะประมาณนี้นะครับจริงๆสูตรนี้จะมีพริกข้าวคั่วใส่ด้วยนะครับแต่ถ้าใครไม่ทานเผ็ดก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับผมแต่เราจะใส่ทีหลังนะครับตัวพริกข้าวคั่วเราจะหมักตัวนี้ทิ้งไว้ก่อนประมาณสักครึ่งชั่วโมงถ้าเราหมักไม่นานประมาณนี้ก็ไม่ต้องแช่ตู้เย็นก็ได้ครับหาภาชนะปิดแล้วก็รอทอดได้เลยนะครับผม เตรียมพวกเครื่องเคียงก่อนนะครับผม ช่วงที่เราหมักก็ทอดพริกทอดใบมะกรูดรอเลยครับผม จริงๆถ้าใครรีบหน่อยเร่งด่วนหน่อยนะครับหมักปากเป็ดได้ประมาณสัก15นาทีถึง20นาทีก็สามารถนำมาทอดได้แล้วนะครับผม อันนี้ผมแบ่งทอดรอบแรกนะครับตัวนี้จะไม่ใส่พริกข้าวคั่วนะครับผมเผื่อเด็กทานหรือว่าใครที่ไม่ชอบทานเผ็ดนะครับให้ทอดแบบนี้เลยนะครับผม ตัวปากเป็ดนี้เราจะใช้เป็นไฟกลางค่อนอ่อนทอดนะครับจะไม่ได้ใช้ไฟแรงมากนะครับเพราะว่าสูตรที่เราหมักมีพวกซอสพวกน้ำตาลเยอะประมาณนึงนะครับผมเดี๋ยวพวกปากเป็ดหรือว่าน้ำมันจะดำนะครับ ช่วงที่รอทอดอีกสูตรนึงผมจะใส่พริกข้าวคั่วด้วยนะครับ ใส่กับแกล้มต้องสูตรนี้ครับผม แซ่บสุดจัดครับ พริกป่นประมาณสักช้อนครึ่งได้ครับผม แล้วแต่เราชอบนะครับ จะ2ช้อนก็ได้ครับ แล้วก็ตามด้วยข้าวคั่วประมาณสักช้อนครึ่งถึง2ช้อนก็ได้ครับ แล้วแต่เราชอบเลยนะครับผม ทอดออกมาเสร็จนี้ทั้งหอมทั้งแซ่บครับผมสูตรนี้ แล้วก็ผมจะใส่แป้งทอดกรอบลงไปด้วยนะครับ ประมาณสัก 1-2 ช้อนได้ครับผม เพื่อให้ตัวพริกข้าวคั่วเกาะตัวเป็ดดีขึ้นนะครับ เวลาทอดจะได้ไม่หลุดออกหมดนะครับผม ถ้าแห้งหน่อยก็เพิ่มน้ำไปนิดนึงได้ครับ ตัวแป้งทอดกรอบนี้เราสามารถใส่เพิ่มได้นะครับ ถ้าเราชอบกรอบมากๆนะครับผม ประมาณนี้ก็ถือว่าได้แล้ว เดี๋ยวเรานำไปทอดต่อกันเลยครับ อันนี้ชุดแรกนะครับผมก็เหลืองสวยแล้วนะครับ ของผมก็จะทอดประมาณนี้ เนื้อข้างในก็จะนุ่มๆฉ่ำๆอยู่นะครับ แต่ถ้าใครชอบทานแบบกรอบๆแห้งๆนะครับผม ก็สามารถทอดเพิ่มได้นะครับนี่ครับ เหลืองสวยเลยครับผม เดี๋ยวนำชุด2มาทอดต่อเลยครับ ไฟที่ใช้ทอดก็เหมือนเดิมนะครับ ใช้เป็นไฟกลางค่อนอ่อนทอดนะครับผม ใช้เวลาทอดทั้งหมดก็ประมาณสักเกือบๆ20 นาทีนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เริ่มจะสุกแล้วนะครับผม รอแห้งอีกหน่อยก็ได้แล้วครับ สูตรที่2นี่จะค่อนข้างแซ่บถึงใจเลยนะครับผมสำหรับสายกับแกล้ม แต่ก่อนตามตลาดนั้นก็อยู่ประมาณชิ้น10 บาทนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ไม่มั่นใจว่าจะมีหรือเปล่านะครับ ราคา10 บาท แต่ถ้าเป็นต้นทุนปากเป็ดที่ผมซื้อมาก็น่าจะขาย10 บาทไม่ได้นะครับ อาจจะขายราคาอื่นนะครับผม อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปลองทำตามกันดูได้นะครับผม จะทำให้ทานเล่นทำเป็นกับแกล้มก็เด็ดมากเลยนะครับ หรือว่าใครจะทำขายก็ได้นะครับ แต่ต้องหาแหล่งวัตถุดิบราคาสูงที่ไม่สูงมากถึงจะเห็นกำไรนะครับผม สูตรนี้จะทานแบบมีน้ำจิ้มหรือว่าไม่มีน้ำจิ้มก็อร่อยลงตัวแล้วนะครับ ยิ่งโรยพริกข้าวคั่วลงไปนี่คือแซ่บครบรสเลยครับผม ส่วนใครที่อยากได้สูตรน้ำจิ้มก็สามารถย้อนดูคลิปก่อนหน้าได้นะครับ พวกคลิปล่าสุดไส้พันตะไคร้หรือว่าซี่โครงย่างหมักเบียร์ก็มีครับผม ย้อนดูได้ครับ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้ามีสูตรในเคล็ดลับอะไรดีๆก็จะนำมาแบ่งปันกันเช่นเคยนะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ